เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง หลวงพ่อปานแนะเคล็ดทำให้ร่ำรวย มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณ ข้อมูลจากหลวงพ่อพระธรรมสรโน ข้อมูลจากท่าพระจันทร์บล็อกสปอต ดอท คอม และประวัติพระคาถาพระปัจเจกโพโปรดสัตว์ จากหนังสือตำนานพระปัจเจกพุทธเจ้า จัดทำโดยอาจารย์ทศพลจังพนิชกุล นักเขียนและช่างภาพรางวัลพระราชทาน ฟังจบแล้ว กรุณากด ซับสไครบ์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ พระคุณหลวงพ่อปานวัดบางนมโค พระนครศรีอโยธยา ท่านได้เคยเมตตาสั่งสอนแนะนำลูกหลานไว้ว่า หากลูกหลานต้องการมีความคล่องตัวไว ร่ำรวยไว ก็ให้ปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ก่อนที่จะเดินทางไกล ให้ทำทานก่อน จักใส่บาตรพระก็ได้ มอบเงินให้พ่อแม่ก็ได้ เอาข้าวให้ลูกหมาลูกแมวก็ได้ เรียกว่าทำทานก่อนไป สอง หากพบพระสงฆ์กำลังฉันภัตตาหารในร้าน ให้เข้าไปปวารณาถวายค่าภัตตาหารมื้อนั้นกับท่าน หรือนำปัจจัยไปจ่ายให้กับแม่ค้า แล้วจึงไปบอกกล่าวกับพระท่าน สาม หากพบเห็นพระสงฆ์ในระหว่างที่เรากำลังเดินทาง ให้จอดรถลงไปถวายของกับท่าน เช่นภัตตาหาร น้ำดื่ม เป็นต้น หากเป็นเวลาหลังเพลแล้ว ให้ถวายน้ำดื่ม เครื่องดื่ม ผลสมอ มะขามป้อม กับท่าน สี่ ให้เป็นเจ้าภาพถวายผ้าไตรอย่างน้อยหนึ่งไตร ในงานกฐินทุกปี หากทำได้เช่นนี้ ใครอื่นจน ใครอื่นลำบาก ลูกหลานทุกคนก็จักไม่ลำบากยากจนเหมือนคนอื่นๆเขา แถมอีกนิด พระคุณหลวงพ่อปานยังได้เคยกล่าวไว้อีกว่า ข้าไม่เคยเห็นใครที่ซื้อโลงศพแจกเขา หรือทำบุญบริจาคโลงศพแล้ว จักจนลงเลย เห็นมีแต่คล่องตัว ร่ำรวยขึ้นร่ำรวยขึ้น ผู้ใดปรารถนาความคล่องตัว ร่ำรวยขึ้น ก็ให้พากันปฏิบัติตาม ที่พระคุณหลวงพ่อปานได้เมตตาแนะนำสั่งสอนนะลูก พระคาถาพระปัจเจกโพโปรดสัตว์ สวดแล้วรวย พระคาถาพระปัจเจกโพโปรดสัตว์ เป็นพระคาถาที่ท่านพระครูวิหารกิจจานุการ หรือหลวงพ่อปานวัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ให้ความสำคัญมาก ในการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลใดๆก็ตาม ท่านจะนำพระคาถาบทนี้ บอกกล่าวเผยแพร่ให้กับญาติโยมที่มาร่วมงานเสมอๆ เมื่อมีกิจธุระต้องเดินทางไปที่แห่งใด ท่านจะนำพระคาถานี้ติดตัวไปแจกด้วยทุกครั้ง ไม่ว่าจะอยู่ณสถานที่ใด จะกล่าวยกย่องคุณแห่งพระคาถานี้ และแนะนำให้ผู้ที่นั่งฟังอยู่ นำไปฝึกฝนปฏิบัติ แม้ในเวลาที่หลวงพ่อปานเดินเข้าออกกุฏิพำนักของท่านเอง ท่านจะยกมือขึ้นทำการสักการะกองพระคาถาบทนี้ ขณะที่ท่านเดินผ่านไปมาทุกเมื่อ หลวงพ่อปาน เคยนำกล้วยจากสวนที่บูชาพระคาถานี้ มาตั้งให้คนจำนวนมากดูที่ลานวัดบางนมโค กล้วยที่ปลูกลำต้นสูงใหญ่กว่ากล้วยทั่วไปสามเท่า ผลที่มีขนาดใหญ่กว่ากล้วยทั่วไป เครือหนึ่งมีลูกมากกว่าสี่ร้อยลูก ตกปลีแล้วยังเหลือปลีใหญ่อีกมาก ผู้ที่ได้เห็นถึงกับตกตะลึง ถึงกับอนุโมทนาว่า แปลกประหลาดมาก ปลูกมะม่วงอกร่อง ก็ออกลูกเต็มต้น ให้ผลใหญ่กว่ามะม่วงอกร่องทั่วไปถึงสามเท่า ปลูกฟักก็มีขนาดใหญ่โตมาก ฟักสามลูกน้ำหนักมากกว่าหกสิบกิโลกรัม ปลูกข้าวก็ได้ปริมาณข้าวมากกว่า พระคาถาพระปัจเจกโพโปรดสัตว์นี้ หลวงพ่อปานเรียนมาจากครูพึ่งบุญ หรือครูพึ่ง ระหว่างที่ธุดงค์ไปยังภาคใต้ ราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง หลวงพ่อปานได้พบกับครูพึ่งที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ขณะนั้นหลวงพ่อปานอายุ ห้าสิบห้า ปี ครูพึ่งเป็นฆราวาสอายุ เก้าสิบเก้า ปี แต่ยังดูแข็งแรง รูปร่างเพรียว แต่งตัวดีมีสง่า นุ่งผ้าม่วง สวมเสื้อราชปะแตน ถุงเท้ายาวสีขาว รองเท้าคัชชู สวมหมวกสักหลาด ถือไม้เท้าเลี่ยมทอง ถ้อยคำสนทนาระหว่างหลวงพ่อกับครูพึ่ง ฟังดูเหมือนผู้ที่คุ้นเคยกัน ทั้งที่ไม่เคยพบหน้ากันมาก่อน สร้างความประหลาดใจให้กับพระอุปถาก และคณะที่ร่วมเดินทางไปด้วย ต่อมาจึงทราบภายหลังว่าท่านทั้งสอง สื่อสารกันทางจิตตั้งแต่อยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์ และนัดหมายมาพบหน้ากัน เมื่อหลวงพ่อปานเดินทางมาถึงจังหวัดนครศรีธรรมราช ครูพึ่งเล่าว่า เมื่อตอนอายุห้าสิบปี ได้พบกับพระธุดงค์รูปหนึ่ง เกิดความเลื่อมใสศรัทธา จึงนิมนต์ให้ท่านพำนักอยู่ด้วยหลายวัน เพื่อจะได้มีโอกาสปรนนิบัติและบำเพ็ญกุศล ก่อนพระธุดงค์รูปนั้นจะออกเดินทางต่อ ได้มอบพระคาถาพระปัจเจกโพโปรดสัตว์ให้กับครูพึ่ง พร้อมทั้งอธิบายวิธีปฏิบัติ ท่านบอกว่า พระคาถาบทนี้เรียนสืบต่อกันมาตั้งแต่ต้นตระกูล ไม่มีใครยากจน อย่างจนที่สุดก็พอเลี้ยงตัวรอด มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ แต่หากทำเป็นกรรมฐาน จะร่ำรวยเป็นเศรษฐี พระคาถาบทนี้เป็นของพระปัจเจกพุทธเจ้า ครูพึ่ง ท่านรักษาศีลเป็นปกติอยู่แล้ว เมื่อได้พระคาถาบทนี้มา ก็เริ่มภาวนาจนเป็นสมาธิ พร้อมทั้งใส่บาตรทุกเช้าตามที่พระธุดงค์แนะนำ เดือนแรก ผ่านไปก็เริ่มเห็นผล เช่นหุงข้าวจำนวนปกติ คนในบ้านรับประทานเท่าเดิม ใส่บาตรเพิ่มขึ้น แต่ข้าวกลับเหลือจนต้องลดปริมาณข้าวที่หุงลงครึ่งหนึ่ง การค้าการขายก็ดีขึ้นตามลำดับ คนอื่นเขาทำกันขาดทุน แต่พอครูพึ่งลองไปทำบ้าง กลับได้กำไรดี จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ตอนนี้ครูพึ่งอายุมากแล้ว ไม่ได้ทำอะไร แต่หากใครเขาจะแต่งงานไปบอกท่าน ท่านช่วยรายละหนึ่งร้อยบาท งานโกนจุก บวชพระ ท่านทำบุญครั้งละหนึ่งร้อยบาท ขอทานไปขอให้รายละหนึ่งบาท ที่ว่ามานี้ไม่ใช่เงินจำนวนเล็กน้อย สมัยนั้นค่าเงินสูง เงินเพียงหนึ่งสตางค์ก็มีค่ามาก ก๋วยเตี๋ยวสองชามห้าสตางค์ เงินเดือนพลทหารได้เดือนละสี่บาท ข้าราชการถ้าได้เงินเดือนยี่สิบบาทก็สูงมากแล้ว เมื่อกลับจากธุดงค์ หลวงพ่อปานแวะพักที่วัดสะเกศ ซึ่งเป็นวัดที่ท่านเคยเรียนหนังสืออยู่ ชาวบ้านที่กรุงเทพเคารพนับถือหลวงพ่อปานมาก เมื่อทราบข่าวก็นำข้าวปลาอาหารมาถวาย ระหว่างฉันภัตตาหาร ท่านก็พูดถึงพระคาถาพระปัจเจกโพโปรดสัตว์ บอกว่าพระคาถาบทนี้ดีเหลือเกิน ทำให้คนมีลาภสักการะ แล้วก็เล่าเรื่องครูพึ่งว่าเดิมมีฐานะยากจน ต่อมาได้พระคาถาบทนี้จากพระธุดงค์ที่มาปักกลดอยู่ใกล้บ้าน บอกว่าเป็นพระคาถาของพระปัจเจกพุทธเจ้า ให้นำไปปฏิบัติ หลวงพ่อปานเล่าถึงคุณประโยชน์ของพระคาถาว่า ใครเอาไปเจริญภาวนา ลาภสักการะจะมีมาไม่ขาดสาย ถ้าทำเป็นกรรมฐานได้จะเกิดลาภหนัก ท่านเล่าของท่านไป คนอยู่กันร่วมร้อย นั่งฟังกันเฉย ไม่มีใครใส่ใจ มีเพียงนายประยงตั้งตรงจิต เจ้าของห้างขายยาตราใบโพท่าเตียน นั่งอยู่ข้างหลัง หยิบสมุดพกกับปากกาขึ้นมาจด พอแขกเรือกลับกันไปหมด นายห้างประยงก็เข้าไปกราบหลวงพ่อปาน ขออนุญาตเรียนพระคาถาบทนี้ แล้วอ่านให้หลวงพ่อฟังเพื่อให้แน่ใจว่าที่จดไปนั้นถูกต้อง หลวงพ่อปานท่านก็ยิ้มชอบใจ บอกว่าพ่อดีใจ ประยง เอ็งเป็นลูกคนหัวปี หมายถึงพระคาถาบทนี้ มีนายห้างประยงให้ความสนใจเป็นคนแรก พระคาถาบทนี้เอาไปทำ ถ้าไม่เกิดผลพ่อจะไม่พิมพ์แจกคนอื่น ไปพิสูจน์กัน เพียงชั่วระยะเวลาไม่กี่ปีต่อมา นายห้างประยงร่ำรวยขึ้นมาก ทำบุญได้ตามอารมณ์ นายห้างถึงก็พูดกับหลวงพ่อปานว่า ถ้าหลวงพ่อจะทำอะไรก็ให้บอก เท่าไหร่เท่ากัน เมื่อไปถามนายห้างประยงว่า ทำอย่างไรลาภสักการะจึงเกิดมาก นายห้างบอกว่า ท่านสวดมนต์เช้าค่ำและก่อนนอน ใส่บาตรเป็นประจำไม่เคยขาด เวลาบูชาพระตอนเช้า ก็ว่าพระคาถานี้เก้าจบ ก่อนออกไปเปิดร้าน ก็ภาวนาพระคาถาบทนี้เป็นกรรมฐาน คือกำหนดลมหายใจเข้าออก พร้อมกับว่าพระคาถาช้าๆตามสบาย ตกเย็นก็เช่นกัน เมื่อเสร็จจากค้าขายรับประทานอาหารเรียบร้อย พักผ่อนเล็กน้อยพอให้อาหารย่อย อาบน้ำแล้วก็เข้าห้องบูชาพระ ก็ว่าพระคาถานี้เก้าจบ แล้วก็ภาวนาพระคาถาบทนี้ต่อเป็นกรรมฐานอีก ทำอย่างนี้เป็นประจำได้ไม่นาน พอนั่งเข้าที่ภาวนา ก็มีแสงสว่างเกิดขึ้น ระยะแรกๆก็สว่างน้อย นานๆไปนานๆไป ก็สว่างมากขึ้นมากขึ้น จิตสงบคงที่ บางครั้งมีพระพุทธรูปบ้าง พระสงฆ์บ้าง ปรากฏให้เห็นเสมอ ท่านว่าระยะนี้แหละ เป็นระยะที่ลาภเกิดขึ้นแปลกๆและคาดไม่ถึง นายห้างประยงเล่าให้ฟังต่อไปว่า การค้าการขายที่คิดว่าจะมีกำไรน้อย ก็กลับได้กำไรมาก ยาไทยที่ทำเตรียมไว้ขาย นับจำนวนแน่นอนแล้ว ขายครบจำนวนแล้ว เงินก็ได้ครบแล้ว แต่ยากลับไม่หมด เงินที่เบิกจากธนาคารท่านยังไม่นับ แต่จะเก็บเข้าตู้เซฟไว้ก่อน พอรุ่งเช้า จึงเอาออกมานับ จะมีเงินเกินทุกครั้ง เงินที่รับจากธนาคารปึกละ หนึ่งหมื่น บาทนั้น ทุกปึกมีเงินเกินหมื่น บางปึกเกินถึง สามพัน บาท เมื่อสอบถามไปยังธนาคารก็ยืนยันว่านับไม่ผิด เป็นอย่างนี้ทุกครั้งจนเป็นเรื่องปกติ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ นายห้างประยงมีจิตศรัทธาจะสร้างวัดขึ้น ที่ชายเขาสะพานนาค อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี เนื่องจากเห็นว่าเป็นปากทางเข้าวัดเขาวงพระจันทร์ ชาวบ้านมักจะแวะพัก ก่อนเดินเท้าเข้าไปกราบนมัสการรอยพระพุทธบาทจำลอง แต่พื้นที่บริเวณนั้นกลับแห้งแล้งไม่มีน้ำ จึงคิดจะสร้างวัดขึ้น และสร้างถังกักเก็บน้ำฝนไว้ใช้อุปโภคบริโภคด้วย นายห้างประยงนิมนต์หลวงพ่อปานเป็นแม่งาน ถามหลวงพ่อว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่ หลวงพ่อปานท่านว่าทำไปเรื่อยๆ มีทุนสำรองไว้ประมาณ สองหมื่น บาทก็พอ แล้วสั่งให้นายห้างประยง นำเงิน สองหมื่น ที่จะใช้เป็นทุนสำรองมาให้หลวงพ่อ หลวงพ่อปานท่านรับเงินแล้ว ก็เสกด้วยพระคาถาปัจเจกโพโปรดสัตว์นี้เป็นเวลาเจ็ดคืน จากนั้นก็ให้นำเงินกลับไปพร้อมกำชับว่า ให้ใช้เงินจากกองนี้ในการก่อสร้าง การก่อสร้างวัดเขาสะพานนาคดำเนินไป เงินก็หยิบเข้าหยิบออกอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งสร้างวัดเสร็จ เงินในกองก็ยังเหลืออยู่ สองหมื่น บาทเท่าเดิม พระคาถาพระปัจเจกโพโปรดสัตว์ การสวดให้เริ่มโดยการตั้งนะโมสามจบ จากนั้นว่าพระคาถาบทนำเพียงครั้งเดียวดังนี้ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ จากนั้นว่าพระคาถาพระปัจเจกโพโปรดสัตว์ สาม ห้า เจ็ด เก้า จบ ดังนี้ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สาม ห้า เจ็ด หรือเก้าจบ หมายถึงจะว่ากี่จบก็ได้ สามจบก็ได้ ห้าจบก็ได้ เจ็ดจบก็ได้ เก้าจบก็ได้ แต่ต้องว่าเสมอกันไป ถ้าเคยว่าสามจบก็ว่าสามจบไปตลอด หรือถ้าเคยว่าเก้าจบ ก็ว่าเก้าจบไปตลอด จะว่าน้อยจบบ้าง มากจบบ้าง สลับกันไปมา จะไม่เกิดผล ท่านแนะนำให้ว่าจากน้อยไปหามาก เริ่มต้นปฏิบัติที่สามจบไปก่อน ทำให้เห็นผลเป็นระยะระยะ แล้วจึงค่อยๆเพิ่มจำนวนจบขึ้นตามลำดับ พระคาถาพระปัจเจกโพโปรดสัตว์นี้ มีชื่อเรียกกันไปต่างๆนานา บ้างก็เรียกว่าคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า คาถาเสริมทรัพย์ คาถาวิระทโย คาถาเงินงอก เป็นต้น หลวงพ่อปาน ท่านตั้งใจจะโปรดผู้ที่ยากจนขัดสนทั้งหลาย ให้พ้นจากความทุกข์ ให้มีความสุข ให้เป็นผู้มีอันจะกิน ปัดเป่าเรื่องการเบียดเบียนกัน สำหรับผู้ที่มั่งมีอยู่แล้ว ก็ให้เจริญงอกเงยยิ่งขึ้นไปอีก ตลอดจนโปรดพระภิกษุสามเณร ให้ได้รับบิณฑบาตอันบริบูรณ์ นายห้างประยงตั้งตรงจิต มีความเลื่อมใสศรัทธาและเคารพนับถือหลวงพ่อปาน และพระคาถาพระปัจเจกโพโปรดสัตว์นี้มาก ท่านต้องการให้พระคาถานี้คงอยู่ตลอดไปตราบนานเท่านาน เพื่อชนรุ่นหลังจะได้สักการะบูชา และนำไปปฏิบัติ จึงได้พิมพ์แจกเป็นธรรมบรรณาการในโอกาสอันควรอยู่หลายวาระ มีผู้สนใจเดินทางไปขอรับหนังสือแจกฟรี ที่ห้างขายยาตราใบโพ ถนนมหาราช หน้าตลาดท่าเตียนอยู่เสมอๆ สำหรับยันเกราะเพชร ยันเทาะ และรูปหลวงพ่อปาน ท่านตั้งราคาค่าบำรุงชุดละสิบบาท หรือใครจะบริจาคมากกว่านั้น ท่านก็ยินดีรับไว้ รายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่าย ทั้งต้นทุนและกำไร ท่านถวายวัดบางนมโคเพื่อนำไปสมทบทุนสร้างเขื่อนคอนกรีตหน้าวัด และอุทิศส่วนกุศลถวายหลวงพ่อปาน ท่านบอกว่าผู้ที่ปฏิบัติให้ถูกต้องตามพระคาถานี้ ต้องใส่บาตรพระภิกษุสามเณรเป็นนิจ อย่างน้อยหนึ่งรูปขึ้นไปทุกวันมิได้ขาด ก่อนจะใส่บาตรให้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย แล้วว่าพระคาถานี้ สาม ห้า เจ็ด หรือเก้าจบ เวลาเช้าค่ำ เมื่อสวดมนต์บูชาพระแล้ว ก็ว่าพระคาถานี้ สาม ห้า เจ็ด ถึงเก้าจบ ก่อนเข้านอน กราบพระแล้วก็ว่าพระคาถานี้ สาม ห้า เจ็ด หรือเก้าจบ ผู้ที่ทำนา ก่อนจะหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวลงในแปลงนา ก็ว่าพระคาถานี้ สาม ห้า เจ็ด หรือเก้าจบ เมื่อหว่านหมดแล้ว ก็ให้ว่าพระคาถานี้อีก สาม ห้า เจ็ด หรือเก้าจบ ข้าวจะออกรวงงาม แมลงศัตรูพืชไม่มารบกวน จะทำสวนทำไร่ เพาะปลูกสิ่งใด ก็ผลิดอกออกผลเจริญงอกงาม ผู้ที่ค้าขาย ว่าพระคาถานี้ สาม ห้า เจ็ด หรือเก้าจบ จะซื้อง่ายขายคล่อง มีกำไรมาก ผู้ที่รับราชการ หรือทำงานรับจ้าง บูชาพระคาถานี้เป็นนิจ จะมีลาภมาก สิ่งของที่ใช้อยู่ไม่ค่อยหมดเปลืองเหมือนเช่นเคย มีแต่จะงอกงามยิ่งขึ้นไป จะประสบแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า มั่งคั่งบริบูรณ์ พระคาถานี้ ท่านห้ามนำไปใช้ในทางมิจฉาชีพ หรือการพนันต่างๆ และห้ามนำไปเรี่ยไรแสวงหาผลประโยชน์ เพราะท่านเจ้าของไม่ปรารถนาในสิ่งนี้ และที่สำคัญ ห้ามประพฤติชั่ว รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ อย่างน้อยที่สุด ต้องไม่ละเมิดศีลสองข้อ คือศีลข้อสอง อทินนาทานาเวรมณี เว้นจากการลักทรัพย์ และศีลข้อห้า สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี เว้นจากการดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งของความประมาท พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์